สวัสดีค่ะ แม่มาอัปเดตทองกวาวนะคะ เมื่อคืนทองกวาวน้องไม่สบายอีกแล้วค่ะ น้องอ้วกแล้วก็ไม่กินอาหารค่ะ แม่เห็นว่าน้องอ้วกเยอะแม่ก็เลยพาน้องไปหาหมอเมื่อคืนนี้ คุณหมอคุณหมอตรวจเช็คดูแล้ว เอ่อคุณหมอบอกว่าน้องน่าจะมีปัญหาลำไส้ ลำไส้เหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นเป็นกรดเป็นอะไรสักอย่าง มันก็เลยทำให้น้องอ้วก พอดีคุณหมอเจาะเลือดไปดูค่ะ ไปตรวจดู คุณหมอก็เลยให้ยายาลดกรดมา แล้วก็ยาฆ่าเชื้อมาค่ะ เอามาให้น้องกิน กินไผ่เยอะๆลูก กินไผ่นะ จะได้บำบัดหนูนะลูกนะ หนูจะได้แข็งแรงเหมือนคนอื่นเขา แม่คิดว่าทองกวาวน้องน่าจะเป็นลักษณะ อืม น้องกินยา กินยา น้องป่วยบ่อย น้องกินยาบ่อย พอกินยาบ่อย ลำไส้น้องก็น่าจะมีกรดมันบางลงอะค่ะ มันก็เลยทำให้น้อง ลำไส้บอบบาง แม่ก็เลยต้องแยกน้องออกมาก่อนค่ะ อยู่ในกรงไปก่อนนะลูกนะ ให้แข็งแรงดีก่อน ค่อยออกมาเล่นกับน้องๆนะลูกนะ นะ คนเก่งของแม่นะ อยากค่ะ อยากออก อ้อนอยากออก น่าจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าน้องไม่นอนซม แล้วก็มีกินอาหารได้บ้างแล้ว แต่พอตอนเช้ามา ตอนเช้ามาแม่ก็เห็นน้องมีอ้วกอีกอยู่ กินอาหารเข้าไปแล้วก็อ้วกค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่า เมื่อกี้น้องกินอาหารเข้าไปแล้วน้องจะมีอ้วกอีกไหม เมื่อคืนหมอก็มีฉีดยาให้หลายหลายตัวค่ะ แล้วก็ให้น้ำเกลือใต้ผิวหนัง แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ สาวแม่นี่ พอกำลังจะเริ่มหายป่วยแล้วก็เริ่มกินได้ พอเริ่มจะกินได้เริ่ม จะอ้วนขึ้นมาอีกหน่อย ก็เริ่มไม่สบายอีกแล้ว หืม แม่กิ่งก็คิดว่าเออจะปีใหม่แล้วแม่กิ่งคงไม่ต้องเดินเข้าออกโรงพยาบาลอีกแล้ว อุตส่าห์ดีใจเพราะว่าเมื่อวานนี้มีพา พาถุงทองไปตัดไหม พาถุงทองไปตัดไหมก็ ไม่ต้องเสียตังค์ คุณหมอก็ไม่ได้คิดตังค์ ก็คิดว่าเออคงน่าจะไม่มีอะไรละคนหมด เคราะห์หมดโศกละ ลูกๆคงคงแข็งแรงกันดีละ พอกลับมาถึงบ้าน ก็เจอ ทองกวาวนั่งอ้วกค่ะ อืม เอฟ ซี ดูนะคะดูใครใครมาอ้อนแม่ ใครใคร ทองสุกขึ้นมาหอมแม่ค่ะ ช่วงนี้เด็กๆอ้อนเก่งมากค่ะ อ้อนแทบทุกคนเลยนะ ลูกลูกแม่แต่ละคนน่ารักมากเลย รู้ว่าแม่เหนื่อยใช่ไหมลูก หืม รู้แม่เหนื่อยพวกหนูก็เลยให้กำลังใจแม่ใช่ไหม เด็กน้อยนี่ ไหน ไหน เวลาแม่กิ่งเหนื่อยๆก็เนี่ยค่ะ ก็ได้กำลังใจจากพวกเขา คอยมา ซุกมากอดแม่กิ่งมาหอมแม่กิ่งแม่กิ่งก็มีกำลังใจขึ้นค่ะ ทองกวาวขอกำลังใจจาก เอฟ ซี หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูหายไวๆหน่อยนะคะ ส่วนห้าคน เล่นกัน ทำไมลูกหืม ยังอ้อนแม่ไม่พอเหรออยากกินอะไรเพิ่งกินข้าวเสร็จนะลูกนะ ฮะ ไปถุงทองค่ะ ถุงทองเมื่อเช้าโดนกำไลทองไล่ค่ะ กำไลทองน้องก็ยังเข้ากับน้องๆไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นพี่ตัวผู้อ่ะพี่ทองเอกทองทิวกำไลทองจะไม่ไล่ แต่ถ้าเห็นเป็นน้องๆตัวเมีย ไม่ได้จะไล่ไล่เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นทองสร้อยกับทองสุกอ่ะกับทองกวาวอ่ะเขาจะไม่ค่อยเข้าใกล้ แต่ถุงทองเนี่ย น้องจะเป็นแมวที่แบบอยากรู้อยากเห็น ช่างเรียนรู้แล้วก็อยากรู้อยากเห็นค่ะ น้องก็จะไปคอยสอดส่องอยู่ใกล้ๆเขา พอเขาเห็นเขาก็จะไล่ เอาขึ้นตั้งดีๆสิลูก เอาขึ้นตั้งดีๆ แล้วก็เล่น หืม ทองกวาวร้อง อยากออกมาเล่น อยากออกมาเล่นกับพี่ๆน้องๆ ส่วนคนนี้ก็วนแม่เหลือเกิน หืม หืม ทองสุก วนแม่เหลือเกินลูก อืม ที่สองสาวนะคะ อืม ทองสุกหางน้องจะงอค่ะ หางจะขด งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของแม่กิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ